สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมานะครับแนะนำวิธีการใช้งาน Facebook นะครับสำหรับคนที่ อ่าเคยสมมติเราเปิด Facebook ขึ้นมานะครับ เราเปิด Facebook ตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่าเราเคยอ่านฟีดเนี้ยอ่ะสมมุติว่า เรากำลังหาฟีดสักฟีดหนึ่งแล้วกัน เพื่ออ่าน เป็นนี้ก็ได้อ่ะการอ่านอ่านปุ๊บเฮ้ยมีอัน คนโทรเข้ามาหรือ มีอะไรเด้งเข้ามาปุ๊บแล้วเราเปิดพอเราบางทีบางทีเรากลับมาปุ๊บเนี่ย ไอ้ฟีดตัวนี้มันหายไป นะครับ ขั้นแรกนะครับที่แนะนำนะครับฟังก์ชันของ Facebook ก็มีอยู่แล้วนะครับหนึ่งนะครับเมื่อสมมุติว่าเราต้องการอ่านสักฟีดหนึ่งแล้วกัน เพราะฟีดนี้อาจจะมีคันมีคนมีคนมาคอมเมนต์เยอะนะครับเพื่อจะดูคอมเมนต์ อย่างเช่นนี้ก็ได้อะ อันนี้จะเป็นการแนะนำของ Facebook นะครับเป็นวิดีโอที่ Facebook แนะนำให้เราดูนะครับเราก็มาที่นะครับ จุดด้านขวาตัวนี้ครับ จุดสามจุดนะครับจิ้มเข้าไป แนะนำว่าส่วนมากมันก็จะเป็นจุดสามจุดทางนั้นเลยนะครับแล้วเราให้มาที่กรรมการบันทึกวิดีโอนี่ก็ได้ นะครับเพิ่มไว้ในวิดีโอที่บันทึกไว้ของคุณ อันนี้เป็นวิดีโอนะสมมติเรากดไปปั๊บ แล้วเราก็ไปเลือก collection นะครับ สร้าง collection ก็ได้นะครับสมมุติว่าเป็น วิดีโอแมว ปึ๊บกดสร้างเสร็จแล้วให้เราอ่ามันก็จะไปที่การบันทึกวิดีโอแมว นะครับ มันมันไปอยู่ตรงไหนแล้วเมื่อเราบันทึกแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงสมมุติว่าอ่ะเราต้องการ ตัวของอ่าบันทึกโพสต์นี้ก็ได้ นะครับโพสต์เนี้ยโพสต์ของอเมล่าเนี่ย นะครับเราก็มาที่จุดสามจุดเหมือนกันขวาบน นะครับจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วให้เลือกคำว่าบันทึกโพสต์ เมื่อกี้เป็นวิดีโอก็บันทึกวิดีโอถูกปะอันนี้บันทึกอันนี้เป็นโพสต์ก็บันทึกโพสต์ นะครับก็จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับ บันทึกเหมือนกันบันทึกโพสต์เนี่ยเรามันก็เลือกแท็บได้เหมือนกัน มันเหมือนเป็น playlist นะครับ เราเลือกเป็นรถยนต์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมันจะเด้งไปที่รถยนต์นะครับแล้วมันหายเป็นอยู่ตรงไหนล่ะ อ่าเราเข้าไปดูที่ตรงนี้ครับ ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ถ้าดูไม่ทันย้อนดูได้นะครับจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าที่บันทึกไว้ตรงนี้ นะครับบันทึกไว้ จิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้าไปเสร็จเนี่ยนะครับมันจะมีข้างบนมันคือล่าสุด นะครับล่าสุดที่เราเพิ่งบันทึกไว้ ข้างล่างก็คือว่าคอลเลกชันที่เราทำการสร้าง playlist เอาไว้ นะครับอันนี้เป็นเฉพาะชั้นหมดเลยนะครับ สมมติว่าอ่ะรถยนต์เราบันทึกอะไรไว้บ้าง เราก็เข้าไปดูนะครับข้างในนี้มันก็จะมีทั้งแบบ เชิญเพื่อนมาก็ได้เหมือนกันนะครับ เชิญเพื่อนแก้ไข มีการใส่รูปนะครับ อันนี้ก็สั้นๆให้ดูก่อนนะครับที่การเพิ่ม playlist หรือเพิ่มโพสต์ที่บันทึกไว้วิดีโอที่บันทึกไว้กันหายนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง อิมินทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับ